เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เป็นการเข้าไปแกล้งคนในเซิร์ฟกันนะครับ อาจจะมีคำหยาบคายหรือคำไม่สุภาพประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
หนีหนีตี ตำรวจบัมตำรวจบัม เอาคุณตำรวจเอาเอาเอา ไปไป
รถรถบินเนาะดิ
อยู่เสบ่เห็น
เอ้าเหี้ยอย่าว่าเว้นกัน
นี่ดิ มึงสอบมึงมึงสอบไปเนี่ย
มามาขึ้นมา บ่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 พังบ่พังบ่พัง
<laughs> ไปเฮา
รถแม่งรถแม่งบ่พังบ่พังอย่างเลยมึงเบิ่ง เขาสิเรียนสู่สีน้ำเงินเด้
เบิ่งน้ำเอ้ยน้ำมันสิเบิดแล้วตีน้ำมันสิเบิดแล้ว
โอ้เหลือเครื่องทางกูนะบิว
แม่นบ่
แม่นแม่น ไหนสู
นี่นี่นี่
ไหนครับสูน้ำเงินเดี๋ยวผมเล่นเอง อยู่ ดับเบิลยู ซอยซอยวักนี่ แม่งมันโดดสูงเดี๋ยววะไอ้เหี้ย
อุ้ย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 
เอา
ไอ้ผู้ยิงผู้ยิงผู้ยิง เหี้ย
อะไรครับอะไรครับ ครับ ครับ อยู่คนเงียบเลยเงียบเลยบิว
อืม
ไปไหนไปไหนไปไหนโรงพยาบาลปะ บอกไปเห็นแต่บอกนึงเจ็บกูเฮ้ย โดดข้ามไปหนึ่งที ขี่จะได้กับพังแมงนี่
เออลงมาลงมา อ่าตำรวจตำรวจตำรวจถ่ายแข่งมาด้วยถ่ายแข่งกินเงินแข่งกินเงิน
ตำรวจครับแข่งรถกินเงินเปล่า
อ่ารถรถมันพุ่งว่ะ ไอ้ซูเปอร์ซูเปอร์ข้างหน้า
มีงัดเลยชนละงัดชนละงัดชนละงัด ตำรวจมีตำรวจมีดักหนามัน อืมแม่ง
อ่ามัน
อืม
โดดโดดโดดใจมันโดดโดด
พอหน่อยมีเป็นรถมึงพอกูว่า
ไอ้เชี่ยแล้วแม่งผู้ใดเอามาจอดถิ่มไว้นี่วะรถปัวบ่มา เอ้ยอยู่อยู่ในร้านมันมีบ่วะเตี๋ย
บ่มีนะ
หนีหนีตี ตำรวจบ้ามตำรวจบ้าม เอาคุณตำรวจเอาเอาเอา ไปไปเอาเอาเอา โดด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 มันมาแล้ว
รถกูบ่พังดอกสิ
ข้างต้นไม้
โอ้สู้กูล้มยังยังขับบ่ถืออยู่แม่งนี่ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
แม่งบอกตำรวจอะไรวะตำรวจอะไร มันมาอย่างวะ อ๋ออ๋อ
โจโจเจอโจเจอโจยังไม่รู้ดิ
เออหาเขาซอกตึกตีเหินขึ้นทั้งเทิงเนี่ย ใส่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 มันจะมีหมองเหินเนี่ย นี่นี่มันเขียวๆเนี่ยมันเขียวๆเนี่ยมันเขียวๆทั้งหลังทั้งหลัง
อยู่วะ เห็นละ โอ้มันหามันหาเขาเห็นแล้วนี่ เหี้ย
นี่
รถไม่ต้องเร็วก็เหินได้ครับ
วันละสวยลงสวยลงสวยลงสวย
รถรถไม่ต้องเร็วก็เหินได้ครับ ซึ่งก็ว่ามันเป็นรถไฟเอ็มธรรมดานี่ห้างไว้นี่
มัน
ห้างได้บังของแบบแมงนี่ บิว ตอนนี้ตอนนี้เขาโคตรเลือดเลยได้บิว
มันเห็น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 
อีมัน มามามากูอยากชอบเลยกูอยากชอบเลย
แต่ว่า
กูตามหาเสียงพ่อเลยนี่
จับ จับได้กูดิดกูดิดออกเกมกูบอกซะเนี่ยละ
เออ
<laughs> เฮ้ยนี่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 ไหนเนี่ย โดดโดดโดด
อิหยัง โอ้
นี่นี่นี่มันตามมันตาม
ตำรวจตำรวจ
<laughs> มามึงมา เฮ้ยเฮ้ย
เออมึงเห็นมันซนเลยรถบ่ห่างรถบ่ห่าง
โอ้ เชี่ยเอ้ยประตูเฮียประตูเฮียประตูเฮียตีชิบหายแล้ว
บ่ห่าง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  บ่ได้กินดอก <laughs> เอ้ยปิดไมค์ไงตำรวจดิเหี้ยเอ้าอยู่
อ่ะ
กูเด้ง กูถูกจับ
เอาอีหยังจับทั้งรถกูงงไอ้เหี้ย
เอองงงง ดิดครับกูดิดกูดิดละกูดิดละ
เอาได้เหรอตำรวจเอาจับจับบนรถอ่ะ เอา
โคตรโคตรทุเรศดิว
ตีมึงดิดวะ
เออกูดิด
เดี๋ยวเราก็เบิ่งกันไม่จิตอ่ะ เอาอีกคนล่ะตำรวจ
อะไรนะ
อีกอีกคนไปไหนอ่ะ ผมไม่ได้ขับนะผมไม่รู้จักเขาเลย
ไอ้นั่น ไอ้นั่น ดิดออกประเทศนะโดนแบนไปแล้ว
เขามาชวนผมขึ้นรถเนี่ยผมก็มาด้วยเนี่ย
เออนั่นแหละแต่ว่าอย่าไปหาดิดออกนะมันโดนแบน
โอเคครับ ตำรวจแบบหยวนๆให้หน่อยได้ไหมอ่ะ ผมผมขึ้นรถมากับเขาผมไม่รู้จักเขา
เขาเรียกว่าโจรกระจอกอะดิดออกอะ
ใช่ใช่ใช่ คุยแล้วกูได้โอ้ เมียงไอ้เหี้ย
อันเด้
กูถูกจับ <laughs> เมียงเอ้ย
กูคือบดิดเลยวะ